เริ่ม
ครับสวัสดีครับ กับผมสุรัตน์วัฒน์กาญจนกูลนะครับประธานชมรม รัศมีพรหมขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่ได้วันนี้มาร่วมส่งงานประกวดครั้งนี้
ครับ
โดยครั้งนี้ชมรมรัศมีพรหมจัดเป็นครั้งแรกในกรุงเทพนะฮะทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างชาติมากันล้นหลามขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับลูกศิษย์ทุกท่านขอบคุณมากครับ
คราวหน้าจัดที่ไหนต่อตามแผน
ครั้งต่อไป 8 9 วันที่ 8 วันที่ 9 มิถุนาก็ที่แห่งนี้ฮะโลตัสปิ่นเกล้านะครับ
เอ้าติดใจเหรอ
ครับโดยได้รับเกียรติจาก พลตรีเฉลิมวิทย์ท่านก็ยังชมมาเป็นประธานให้นะครับ
ปีเดือนมิถุนาเจอกันที่นี่
มิถุนาครับ 8 9 เจอกันที่นี่อีกครั้งครับ
ไอพี่ประกวดสองสายดีตรงไหน
ครับ ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้
ไม่ดีตรงไหนหมายถึงว่าจัดงานทั้งสอง
อ๋อคือการ จุดเด่นของงานของเราคือเป็นการลดช่องว่าง
อ่า
นะฮะระหว่างคนที่ว่าบางครั้ง สายอนุรักษ์ก็อาจจะเหมือนกับว่าแอนตี้ทางสายสากลนะฮะ ผมไม่อยากจะใช้คำว่าอนุรักษ์หรือสากลผมต้องการลดช่องว่างเหมือนกับการใช้โทรศัพท์นะฮะใครชอบสมาร์ทโฟนไปใช้สมาร์ทโฟนใครชอบ Android ใช้ Android
อ่า
นะฮะซึ่งมันเป็นการดีอยู่อย่างนึงคือว่า ผู้ที่มาส่งพระมาอยากจะรู้ว่ารายละเอียดพระของเขา แท้อย่างไงใช่ไหมฮะ นะฮะคือบางงานถ้าไปทางสายสากล ก็อาจจะเสียเงินฟรีนะฮะ
ครับ
เสียเงินฟรีเราไม่ได้สายของเขาแต่ทางของเรานี่ในเมื่อไม่ได้ทางสายสากลบัตรใบนั้นสามารถใช้ได้โดยมาเปลี่ยนมาทางสายอนุรักษ์
เอ้ยอย่างนี้พี่จัดสองงานนี้ทางนู้นเขาฉีกบัตรทิ้งเหรอ
ไม่ฉีกฮะไม่ฉีกถ้าไม่ใช่โซนของเขาเขาก็จะส่งมาทางนี้
อ๋อถ้าไม่ใช่โซนของทางโน้นก็มาทางนี้
ใช่ครับ
พี่ก็กินสองต่อเลยเลยตรงๆเลยเด็
ได้
ไม่ต้องสองต่อบัตรใบเดียว
บัตรใบเดียว
สามารถใช้กันได้
ใช้กันได้นะครับ
ครับ
ของพี่นี่บัตรเท่าไหร่450
450 บาทครับเป็นสมาร์ทการ์ดพร้อมกับกล่องนะครับ
นี่นะครับบัตรประกวดพระถูกที่สุดของงาน
ครับ
นี่นะครับแอร์ร้อนไปหน่อยนะ
ครับต้องขออภัยทุกท่านนะครับคือมางวดนี้คือติดขัดเรื่องแอร์นิดนึงแต่มาวันที่ 8 วันที่ 9 นี่ได้รับการปรับปรุงเรื่องแอร์ใหม่ความเย็นมานะ ครับ
นะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบพระคุณมากทุกท่านครับครับ
นี่ครับคือบรรยากาศของการประกวดพระวันนี้นะครับ
อาจารย์
นิทรรศการประกวดพระสมเด็จพระเครื่องพระบูชานะครับ เขียนคณาจารย์และเครื่องรางของขลังทั่วประเทศ
เดี๋ยวขอแสดงแป๊บนึงนะครับ
ในรางวัลที่ 30 และวันที่ 31 นะครับ
ครับสวัสดีครับเราพบกันใหม่นะครับในนามในการประกวดพระเครื่องของชมรมรัศมีพรหมในวันที่
ณโลตัส
8 วันที่ 9 มิถุนายนนะครับ นะพบกันที่นี่ที่เดิมนะครับโลตัสชั้น 5 มิตร 9 ถนนพระพลโยธินชั้น 2นะครับ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบพระคุณมากครับครับ
นี่ครับถ้วยรางวัล
ครับขอบคุณครับ
ช่างเอส ถ่ายรูปหน้า
นี่ครับ ช่างเอก็รับไปหลายรางวัลนะครับนี่ครับ
ได้รางวัลแล้วไปปล่อยแพงเลยนะ
<laughs>
ลูกสาวของท่าน
นี่ครับช่างเอก็มารับรางวัลไปหลายรางวัลนะครับโลตัส
นัชชา
ปิ่นเกล้านะครับนี่ครับ
สองวง นะฮะ
พูดอะไร1 นาทีหน่อยนะช่างเอส
เฉพาะรางวัลที่หนึ่ง
1 นาทีพอนะ
ก็
ก็
เริ่ม
ขอบคุณ FC ที่ติดตามดูช่องของ มูเตลูของท่านเทพนะครับ
เฮ้ยผิดช่องแล้วไตรเทพ Channel กับมูเตโล
ไตรเทพ
อ่า
โอเค
เอาใหม่ มาไม่ขอบคุณ FC ที่ติดตามพี่เลย
ถ้าไงเดี๋ยวไปใส่
ติดไม้ยังติดไม้ยัง
ขอบคุณ FC ที่ติดตาม
ไม่ต้อง
ช่างเอสห้วยแถลง
อย่าเพิ่ง
อันนี้เสร็จแล้ว
เริ่ม
ขอบคุณ FC
เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน
ที่ติดตาม
ครับขอบคุณมาก
ช่างเอสห้วยแถลงนะครับในช่องของไตรเทพ Channel และมูเตลู วันนี้ก็ดีใจมากที่มาสองงาน งาน ของอาจารย์โจ๊กและก็ของ บุปกีเชิญวิทย์ชมรมรัศมีพรมมาตรฐาน จัดงานได้ดีครับ
ได้ถ้วยได้รางวัลไป
ได้ถ้วยได้รางวัล ของทีมรัศมีพรมเนี่ยกรรมการก็มาตรฐาน
นะครับ ครับใครจะไปพระช่างเอสพระช่างเอสนะครับ แพงทุกองค์นะครับใช่ไหม
ตอนนี้เริ่มแล้วเริ่ม
ตอนนี้เริ่มแล้ว
ครับและทำบุญได้ครับทำบุญได้
ทำบุญได้
ทำบุญที่วัดป่าสร้างศาลา
ครับ
ครับ
นี่นะครับใครอยากได้พระช่างเอสที่ออกกับทางช่องไปนะครับมีถ้วยการันตี นี่
มีถ้วยการันตีแน่นอน
2 งานและ3 งานแล้ว
สามงานสาม
คือไม่ผิดหวังนะครับขอบคุณมากครับช่างเอส
ครับผมครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ